Welcome to C O J Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ รายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วแต่ว่าท่านติดตามเราทางช่องทางไหนนะครับสำหรับประเด็นสาระดีๆที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการวางมัดจำในสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย การวางมัดจำก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับการทำสัญญาต่างๆนะครับ ที่คนที่จะซื้อเนี่ยก็วางไว้นะครับให้กับผู้ขายแต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะ มีทางหรือเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะบอกว่า ไอ้มัดจำที่วางไว้แล้วถ้าเกิดมีกรณีที่ต้องถูกริบนะครับเนื่องจาก มีกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามหนี้หรือหน้าที่ที่กำหนดไว้สัญญาเนี่ย แล้วมัดจำที่ริบเนี่ยเป็นมัดจำที่สูงเกินส่วนไป หรือเป็นการริบมัดจำที่ไม่เป็นธรรม แล้วจะขอให้ศาลเนี่ยลดจำนวนมัดจำที่ถูกริบไปเนี่ย จะได้หรือไม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาตามพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับก็จะเป็นประเด็นที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะมีความสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับสลับซับซ้อนมากจนเกินไปนักนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องราวที่ เชื่อมโยงกันหลาย ส่วนด้วยกันนะครับเรื่องของเรื่องก็เกิดขึ้นจากการที่ว่านายเก่งกับนายกล้าเนี่ย ก็ตกลงทำสัญญาจะซื้อจะขายกันนะครับโดยนายเก่งเนี่ยก็ตกลงจะซื้อที่ดินแปลงหนึ่งนะครับจากนายกล้านะครับ ก็มีการตกลงทำสัญญาจะซื้อจะขายมีการวางมัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าพอถึงกำหนดนะครับนายเก่งก็ไม่ ไม่มีการรับโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ตามที่กำหนดไว้นะครับส่วนรายละเอียดจะเกิดจากสาเหตุอะไรจะเพราะอะไรเนี่ยอันนั้นเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าพอ เกิดเรื่องอย่างที่ว่านะครับ ทั้งสองคนเนี่ย ก็กลับมาตกลงกันใหม่เป็นครั้งที่สองว่าเอาละเปลี่ยนใหม่ทำสัญญาจะซื้อจะขายกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สองละ ตกลงกำหนดราคาวางมัดจำเพิ่มไปอีกนะครับ แล้วก็กำหนดวันที่จะไปโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ก็ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์คล้ายเดิมอีกนะครับก็คือว่าพอถึงกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาเนี่ย ก็ไม่มีการไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ไม่มีการชำระราคาที่ขาดอยู่นะครับ เรื่องก็ยังไม่จบสิ้นแค่นั้น นายเก่งกับนายกล้าก็มาตกลงกันอีกเป็นรอบที่สามนะครับ ที่ตกลงทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินแปลงเดิมนี่แหละครับ ก็มีการตกลงราคากันใหม่มีการวางมัดจำเพิ่มเข้าไปอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการกำหนดวันที่จะไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์แล้วก็ชำระราคาที่เหลือเดาออกไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีการไปจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ไม่มีการชำระราคา ตามที่กำหนดไว้อีกนะครับ เป็นรอบที่สามนะครับ แต่รอบที่สามก็ยังไม่พอนะครับ ก็ปรากฏว่ายังอุตส่าห์มีรอบที่สี่อีกนะครับที่นายเก่งกับนายกล้าเนี่ย ก็มาตกลงทำสัญญาจะซื้อขายที่ดินแปลงเดิมนี่แหละครับ เป็นรอบที่สี่นะครับคราวนี้เนี่ย ก็ตกลงกำหนดราคาซื้อขายกันเนี่ย ที่ราคาสามล้านเก้าแสนบาทโดยในส่วนของมัดจำนะครับทั้งสองคนก็ตกลงว่าเอาไอ้บรรดามัดจำที่เคยวางไว้ในสัญญาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สาม แล้วก็จ่ายเงินเพิ่มไปอีกส่วนหนึ่ง มารวมกัน เป็นยอดเงินมัดจำทั้งหมด ของสัญญาจะซื้อจะขาย ครั้งที่สี่นะครับรวมแล้วเนี่ย ยอดเงินมัดจำรวมที่ วางไว้นะครับที่คิดรวมจากยอดสัญญาเก่าด้วยนะครับโดยถือเป็นสัญญาเป็นมัดจำตามสัญญาใหม่เนี่ย แล้วเงินที่วางเพิ่มไปก็เป็นหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับก็มีการตกลงกำหนดวันจะโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินชำระราคาส่วนที่เหลือกันตามปกตินะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมผู้ฟังอาจจะเดาออกว่าเกิดอะไรขึ้นถูกไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ย รอบที่สี่แล้วก็ยังอุตส่าห์ไม่มีการไป จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ไม่มีการชำระราคาส่วนที่เหลือนะครับนายกล้าในฐานะผู้จะขายก็เลยใช้สิทธิ์ที่ริบมัดจำ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทที่ว่าเนี่ยโดยถือว่านายเก่งผิดสัญญาก็ใช้สิทธิ์ตามปกติในการที่ริบมัดจำที่ว่านายเก่งก็เลยมาฟ้องเป็นคดีเนี้ยนะครับที่จะบอกว่าไอ้มัดจำที่ ถูกริบเนี่ยนะครับ มันถือว่าเป็นมัดจำที่สูงเกินส่วนจนไม่เป็นธรรมเพราะว่าราคาเนี่ย ซื้อราคาที่ดินทั้งแปลงเนี่ยสามล้านเก้าแสนบาท แต่มัดจำที่ถูกริบมันหนึ่งล้านเจ็ดแสน เรียกได้ว่าเกือบจะครึ่งหนึ่งของราคาซื้อขายที่ดินแปลงนั้นแล้วนะครับก็ขอให้ศาลเนี่ยลดอัตราส่วนของเงินมัดจำที่ถูกริบนะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับสำหรับเงินมัดจำนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เรารู้เห็นกันอยู่แล้วและเข้าใจไม่ยากนะครับว่าไอ้การที่เราไปวางมัดจำเนี่ย มันก็คงมีด้วยสอง วัตถุประสงค์ด้วยกันวัตถุประสงค์ประการที่หนึ่งก็คงเป็นเหมือนเป็นหลักฐานแหละครับว่า ทั้งสองฝ่ายหรือกี่ฝ่ายก็แล้วแต่เนี่ยมีการตกลงทำสัญญากันจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการตกลงทำสัญญากันเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุอะไรถูกไหมครับที่จะเอาเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งมีค่าเนี่ยไปวางเป็นมัดจำไว้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ประการที่สอง ก็คือเป็นประกันของการปฏิบัติตามสัญญานะครับซึ่งด้วยวัตถุประสงค์ประการที่สองอันนี้นะครับที่เป็นประกันการปฏิบัติตามสัญญาเนี่ยผลที่มันจะตามมาก็คือว่า ถ้าปรากฏว่าคู่สัญญาฝ่ายที่วางมัดจำไว้เนี่ย ผิดสัญญาไม่ ชำระหนี้ไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในสัญญาฉบับนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนรับมัดจำไว้เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะริบเงินมัดจำที่ว่านั้นได้นะครับเพราะถือว่าเป็นประกันการปฏิบัติตามสัญญาอย่างที่เรียนทุกท่านนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการวางมัดจำและการริบมัดจำแหละครับ แต่ว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นใน กรณีนี้นะครับก็คือ มันจะเป็นข้อที่อ้างขึ้นมาตาม พระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมมาตราเจ็ดนะครับซึ่งก็จะบอกไว้โดยสาระสำคัญก็คือว่า ในกรณีสัญญาฉบับหนึ่งเนี่ยมีการวางมัดจำกันไว้แล้วถ้าเกิดมีกรณีที่ต้องริบมัดจำ ตามสัญญาฉบับที่ว่านะครับ ถ้าหากปรากฏว่ามัดจำที่ต้องริบเนี่ยสูงเกินส่วนนะครับศาลก็มีอำนาจที่จะลด มัดจำที่จะริบนั้นได้ตามจำนวนที่เห็นสมควรอันนี้ก็คือสาระสำคัญของกฎหมายในส่วนนี้นะครับแต่ประเด็นที่มาของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ เทคนิคซับซ้อนทางด้านกฎหมายนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าก็มีการถกเถียงกันว่า แล้ว บทบัญญัติเมื่อสักครู่ที่ผมกล่าว ถึงให้ฟังเนี่ยนะครับ ว่าการให้ลด มัดจำที่ริบเนี่ยมันจะใช้กับสัญญาสำเร็จรูปเท่านั้น หรือว่าใช้กับสัญญา ลักษณะอื่นด้วยนะครับที่อาจจะทำขึ้นโดยที่ไม่ได้เป็นสัญญาสำเร็จรูปนะครับเหตุผลที่มันเป็นที่มาของ ข้อถกเถียงแล้วก็เป็นปัญหาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยกฎหมายว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมเนี่ยเราก็มักจะไปใช้กับสัญญาสำเร็จรูปที่ เรียกได้ว่าข้อสัญญาต่างๆเนี่ยมันถูกฝ่ายที่มีอำนาจต่อรองเหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจัดทำมาเรียบร้อยหมดแล้วถูกไหมครับฝ่ายที่มีอำนาจต่อรองน้อยกว่าเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์เพียงแค่ว่าเลือกที่จะเซ็นสัญญา ตามเงื่อนไขตามข้อกำหนด ที่วางมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยหรือไม่เท่านั้นนะครับแต่ไม่มีอำนาจที่จะไปบอกว่าข้อนี้ฉันไม่เอาข้อนี้ขอเปลี่ยนไปอีกแบบนึงได้ไหมอย่างนั้นทำไม่ได้นะครับเพราะว่าโดยลักษณะมันเป็นสัญญาสำเร็จรูปที่มีแบบฟอร์มมาตรฐานมาอยู่แล้วนะครับอันนั้นคือลักษณะปกติของสัญญาสำเร็จรูปที่มักจะเกิดข้อสัญญาไม่เป็นธรรมซึ่งก็เป็นจุดที่มาแหละครับว่า ก็มีการโต้แย้งกันว่าไอ้ข้อสัญญาข้อกฎหมายที่ว่าเนี่ยนะครับมันใช้เฉพาะลักษณะของสัญญาสำเร็จรูปนี้เท่านั้นนะครับแต่ในเรื่องนี้นะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาก็จะวินิจฉัยไว้ ให้ชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาดูกฎหมายว่าด้วยข้อสัญญาไม่เป็นธรรมนะครับตัวกฎหมายเนี่ยมันก็จะบอกไว้ในหลายมาตราหลายส่วนนะครับว่า มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นสัญญาสำเร็จรูปเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพูดถึงเรื่องของสัญญาขายฝาก ซึ่งไม่ได้บอกไว้โดยเฉพาะว่าสัญญาขายฝากที่ว่าเนี่ย มันต้องอยู่ในลักษณะของสัญญาสำเร็จรูปด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าตัวกฎหมายเองเนี่ย ไม่ได้จำกัดไม่ได้บ่งบอกเฉพาะว่าต้องใช้กับสัญญาสำเร็จรูปเท่านั้นนะครับแล้วพอไปดูในเนื้อความในมาตราเจ็ดที่เกี่ยวข้องเองเนี่ย ก็บอกแค่ว่าในกรณีที่สัญญามันมีการวางมัดจำไว้ แล้วถ้าเกิดการริบมัดจำนั้นมันจะทำให้ไม่เป็นธรรมเนื่องจากมีจำนวนที่มันสูงเกินไปเนี่ยก็ให้ลดได้โดยไม่ได้มีการ บังคับหรือกำหนดไว้ว่าการวางมัดจำตามสัญญาที่ว่าเนี่ยต้องเป็นสัญญาสำเร็จรูปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ศาลฎีกาท่านก็เลยวางหลักไว้นะครับว่าการที่จะถือพิจารณาว่า ถ้ามัดจำมันสูงเกินส่วนและมีการริบจะทำให้ไม่เป็นธรรมเนี่ยมาตราเจ็ดที่ว่าเนี่ยใช้ได้กับสัญญาทุกลักษณะ ไม่ได้จำกัดว่าสัญญานั้นเนี่ย ต้องเป็นสัญญาสำเร็จรูปหรือสัญญามาตรฐานเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าศาลฎีกาก็วางหลักต่อไว้ว่า ไอ้ที่บอกว่าจะลดมัดจำ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยหรือจะลดหรือไม่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่บังคับว่าถ้าเกิดศาลเห็นว่ามัดจำมันสูงแล้วเนี่ยศาลต้องลดมัดจำที่ว่าเนี่ยเสมอไป นะครับการที่จะลดหรือไม่ลดเนี่ย ศาลจะต้องดูพฤติการในแต่ละเรื่อง ในแต่ละกรณีด้วยนะครับคราวนี้พอเป็นเรื่องของดุลพินิจอย่างนี้นะครับแล้วมาพิจารณาถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในพฤติการระหว่างนายเก่งกับนายกล้าที่ว่าเนี่ยก็เลยมาดูว่าไอ้การที่จำนวนมัดจำมันเยอะเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดจากการที่มีการทำสัญญาก่อนนั้นมาสามรอบแล้วถูกไหมครับ แล้วพอมีการผิดสัญญาในสามรอบแรกเนี่ยก็มีการเอามัดจำที่เคยวางไว้เนี่ย มาทบเป็นมัดจำในสัญญาฉบับหลังๆด้วย แล้วก็วางเงินเติมเข้าไปในแต่ละฉบับนะครับมันก็เลยทำให้ไอ้จำนวนมัดจำที่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ศาลก็มองว่า สิทธิ์ของนายกล้าที่เป็นผู้จะขายเขามีสิทธิ์ริบตั้งแต่ไอ้สามสัญญาฉบับแรกไป แต่ละรอบแล้วล่ะซึ่งไอ้การริบมัดจำในสัญญาแต่ละรอบทั้งสามครั้งแรกมันก็ไม่ได้ปรากฏว่าสูงเกินส่วนไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มันมาพอกรวมในสัญญาฉบับที่สี่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของนายกล้าเนี่ย ใจดีด้วยซ้ำไป ที่จริงเอาเงินที่ตัวเองมีสิทธิ์ริบไปแล้วเนี่ย มายอมให้มาเป็นส่วนหนึ่งของมัดจำ ตามสัญญาฉบับที่สี่นะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่ามัดจำของสัญญาฉบับที่สี่เนี่ย มันค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับแต่ด้วยพฤติการตรงนี้นะครับ ศาลฎีกาก็เลยมองว่าแม้ว่า มัดจำมันจะสูงนะครับแต่ตามพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ จำเป็นไม่สมควรที่จะต้องไปลดมัดจำที่ว่านะครับก็ด้วยเหตุผลของพฤติการที่มันเกิดขึ้นระหว่างนายเก่งกับนายกล้าที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นนายกล้าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนท่านคือว่า ใจดีด้วยซ้ำไปยอมไม่ทบยอดมาเรื่อยๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ศาลคิดว่าไม่จำเป็นต้องลดจำนวนมัดจำในคดีเรื่องนี้นะครับก็คงเป็นอันสรุปได้นะครับสำหรับข้อคิดใน กรณีที่เกิดขึ้นเรื่องนี้นะครับว่า เวลาที่มีการวางมัดจำไว้นะครับถ้ามีการผิดสัญญามีการไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กำหนดไว้เนี่ย คนที่รับมัดจำไว้เขาก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะริบมัดจำที่ว่านั้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัดจำที่ถูกริบ มันสูงเกินส่วนจากความเสียหายหรือมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยฝ่ายที่ถูกริบก็อาจจะร้องขอให้ศาลเนี่ยลดจำนวนมัดจำที่ถูกริบได้นะครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับโดยที่ไม่ได้จำกัดว่าการริบมัดจำที่ว่า จะต้องอยู่ใน สัญญาสำเร็จรูปหรือสัญญาลักษณะอย่างอื่นนะครับสามารถใช้ได้ทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะลดหรือไม่ลดเป็นแค่ดุลพินิจของศาล ไม่ได้เป็นบทบังคับว่าศาลจะต้องลดเสมอไปนะครับต้องขึ้นอยู่กับพฤติการความเหมาะสมในแต่ละเรื่องด้วยนะครับก็เช่นเดียวกับกรณีของนายเก่งของนายกล้านะครับแม้ว่าเงินมัดจำมันจะสูงแต่พฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ย ศาลก็เห็นว่าไม่น่าจะต้องไปลดให้นะครับถ้าเกิดท่านต้องการศึกษาข้อมูลรายละเอียดในกรณีเรื่องนี้นะครับก็ดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เป็นอันครบถ้วนสาระดีจากรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามข่าวสารยังไม่ขาดตกบกพร่องกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับแล้วในตอนต่อไปนะครับเราก็คงจะพยายามสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอและก็พูดคุยกันต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
Preview. Preview.